สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ มาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาสรุปลาวพัฒนา มาวิเคราะห์ไปนำกันเด้อท่านผู้ชม คลิปนี้สรุปลาวพัฒนาแล้วก็รวมเลขเด่นแอดมินหนูน้อยเนาะค่ะเนาะ แอดมินจะว่างเป็นบางสูตรเด้อค่ะเด้อสำหรับสูตรเลขเด่นแอดมินสูตรใดหลุดแอดมินของดก่อนเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ บ่ต้องถามหาถ้าบ่เห็นสูตรใดเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิปร่วมสรุปแล้วท่านผู้ชม ถ้าบ่เห็นสูตรใดในคลิปนี้ก็คือว่าแอดมินบ่ว่างเด้อค่ะเด้อ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว ขอกำลังแรงใจแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่งวดที่ผ่านมาสลบท่านผู้ชม คลิปนี้ขอกำลังแรงใจคือเก่านะคะเนาะเข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่พอมีกำลังแรงใจมาลงคลิปให้เบิ่งนะคะเนาะ พอมีกำลังใจมาสรุปแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะเนาะ กลุ่มฟรีก็มีพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ มักแท่ง รายวันนะคะเนาะเข้ากลุ่ม add ไลน์นะคะสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็อย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะหลังจากนั้นรอแอดมินตอบกลับเชิญเข้ากลุ่มเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะแม่แม่ ค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ใบแรกก็จะเป็นรวมเลขเด่นนะคะแม่แม่ รวมเลขเด่นเจ็ดสูตรงวดที่ผ่านมามีสูตรหลุดเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ งวดที่ผ่านมาเด่นเดินดีหลุดนะคะเลขติด เข้าที่เด่นเจ็ดสองตัวมาตัวเข้าที่เด่นแปดสองตัวสุดสองหลุดไม่มาด้วยกัน เข้าที่เด่นหนึ่งหลักร้อย สูตรหลักร้อยนี่เข้าที่เด่นหนึ่งเด้อค่ะเด้อแต่ไม่มาหลักร้อยนะคะ แม่ เอฟ ซี หลุดท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาเลขเด่นเขาสี่สูตร หลุดสามสูตร งวดนี้ค่ะท่านผู้ชม เด่นเดินดีได้เด่นหนึ่งสองสามนะคะเลขติดห้าสองเก้า สองตัวมาตัวได้เด่นห้ากับเจ็ด สองตัวสุดสองได้เด่นสี่กับห้า ไม่มาด้วยกันได้เด่นสี่กับเก้าหลักร้อยเด่นสี่ห้าหกแม่ เอฟ ซี ได้เด่นเจ็ดหกห้า ท่านผู้ชมเลขเด่นมันชนกันไปที่สี่กับห้า มากที่สุดเด้อค่ะเด้อ เลขมันชนกันไปที่สี่กับห้ามากที่สุดมันสี่มาบ่ท่านผู้ชม ห้าห้า ห้าหนึ่งสองสามสี่ ห้านี่มันชนกันไปตั้งห้าสูตรท่านผู้ชม สี่ชนกันไปสามสูตร หกชนสองสูตร เด่นมากคือสี่กับห้านะคะท่านผู้ชม สีมาตามนัดบอท่านผู้ชม บัดที่นี่มื้อนี้วันศุกร์เด้อท่านผู้ชมวันนี้วันศุกร์ไม่มาด้วยกันได้เด่นสี่กับเก้าเด้อท่านผู้ชม ถ้าสี่กับเก้ามาตรงกับวันศุกร์เมื่อไหร่สี่กับเก้านี่ต้องมา หนึ่งตัวเด้อท่านผู้ชม ต้องมาหนึ่งตัวหรือสองตัว ไปบนไปล่างท่านผู้ชมแต่จะไม่กวาดคว้ากันมา สี่เก้าเก้าสี่พ่อแม่พี่น้องก็อย่าตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อเพราะว่า วันนี้ เด่นมากนะคะ ต่อมาค่ะท่านผู้ชมเด่นชนเด่นสี่สูตรงวดที่ผ่านมา ประกบคู่กันได้ที่แปดเจ็ดนะคะ เลขชนบ่มาเด้อท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา แต่ประกบคู่กันได้ที่แปดเจ็ดนะคะ เจ็ดแปด วันนี้นะคะงวดนี้ สูตรที่หนึ่งได้เด่นสอง สอง หนึ่ง สูตรที่สองได้เด่นหกกับศูนย์สูตรที่สามได้เด่นห้ากับหกสูตรที่สี่ได้เด่นหนึ่งกับสี่สูตรที่สี่นี่หลุดสามงวดแล้วเด้อท่านผู้ชมหลุดสามงวดติดแล้วนะคะ งวดนี้สิประกบคู่กันได้บ่ท่านผู้ชม เลขชนกันไปที่ หก กับสองกับหนึ่ง ล่าสุดงวดที่ผ่านมาหันเลขชนบ่มาเด้อท่านผู้ชม เด่นตารางนะคะทุกคน ไม่มีสี่ตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกล่าสุดงวดที่ผ่านมาเข้าที่เด่นแปด งวดนี้นะคะได้เด่นสองหกเจ็ดหนึ่ง ต่อมาค่ะท่านผู้ชมสูตรนี้นะคะน่าเสียดายเนาะท่านผู้ชม ไปฟันสองสองมามาท่านผู้ชมมาหนึ่ง เด่นซ้ายหวดท่านผู้ชม งวดนี้ได้เด่นห้ากับหก สีรูดตัวใดท่านผู้ชม ห้ากับหกเราจะรูดตัวไหน แอดมินที่ภาพพ่อแม่พี่น้องรูดตัวใดเนาะท่านผู้ชม ดับร้อยหน่วยล่างนะคะงวดที่ผ่านมาดับเอาอยู่นะคะ เจ็ดมาหลักสิบเด้อค่ะเด้อ หลักร้อยคือแปดนะคะ สูตรนี้คือดับร้อยหน่วยล่างนะคะดับ ร้อยแล้วก็ดับหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชม งวดนี้ได้ห้านะคะ หาเด่นมากเด้อท่านผู้ชมห้าเด่นมากนะคะ สูตรนี้นะคะเด่นสามตัวติดลาวพัฒนา งวดที่ผ่านมากลับเขามาแล้วท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมากลับเขามาที่เด่นเจ็ด งวดนี้ได้เด่นสองหนึ่งสี่ จะเดินต่อไหมสองหนึ่งสี่ สี่กับเด่นเด้อท่านผู้ชม มาค่ะท่านผู้ชมมาสรุปกันเลยเนาะค่ะเนาะ ชุดสรุปแอดน้อยกับสูตรรูดท่านผู้ชมถ้าสูตรรูดแอดเดินต่อวันนี้นะคะก็ต้องมีให้เห็นแน่นอนห้ากับหก มาดูกันเลยนะคะ งวดที่ผ่านมาเด้อท่านผู้ชม ชุดสรุปแอดน้อยอ่ะท่านผู้ชมลืมเอาให้เบิง ชุดสรุปแอดน้อยหลุดนะคะ เลขวินเขาหนึ่งกับแปดแต่ว่าประกบคู่กันไม่ได้นะคะไม่มีเจ็ด วันนี้นะคะสรุปแอดน้อยเลขวิน สี่ห้าหก หนึ่งแปดเก้านะคะ ชุดสรุปแอดมินท่านผู้ชม สี่ห้าหกหนึ่งแปดเก้า ฟันรูดนะคะ ฟันรูด ตัวเดียวคือเก่าท่านผู้ชม แอดมินฟันรูดห้านะคะ สิมาตามนัดบ่น้อท่านผู้ชม ถ้าหาบ่มานี่ ระวังสี่กับหกเด้อท่านผู้ชม ห้าเก้า ห้าหนึ่ง สี่ห้าสี่หก เอาจักคู่ท่านผู้ชม สี่คู่พ่อเนาะค่ะเนาะ สี่คู่พ่อท่านผู้ชมหากพ่อแม่พี่น้องมักตัวอื่น จับวินเอาเด้อค่ะเด้อ ต่อมาแอดมินจะประกบสามตัวให้นะคะ สามตัวให้จักสามคู่เนาะท่านผู้ชม สี่ห้าเก้า เก้าห้าหนึ่ง หกห้าเก้า มื่อนี้มักส่วนตัวหาเก้าเด้อท่านผู้ชม ชอบส่วนตัวห้าเก้านะคะ มักน้ำบอท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ คือบ่ท่านผู้ชม มักน้ำบ่ สามตัวสี่ห้าเก้าเก้าห้าหนึ่งหกห้าเก้า ค่ะท่านผู้ชมสรุปแล้วได้แบบนี้เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดมัก จัดไว้ท่านผู้ชมเอาพ่อได้ป่าได้ปนท่านใดบ่มักคือเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ